ดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ มาพบกับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องเรียนรู้อาหารไทยนะคะ เรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมกับคุณครูเกศศิรินทร์ เปิงคะมางค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า วันนี้นักเรียนจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง แต่หัวข้อที่คุณครูให้มานั่นคือเรียนรู้อาหารไทยนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงชนิดของอาหารแต่ละภาคได้นะคะ อาหารนะคะสี่ภาค มีอยู่สี่ภาค นั่นคือภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้นะคะ ต่อไปเรามาดูภาคเหนือนะคะ ภาคเหนืออาหารของภาคเหนือเนี่ยเขาบอกว่าประกอบด้วยข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักนะคะ ประกอบด้วยข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก มีน้ำพริกชนิดต่างๆ เช่นน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง มีแกงหลายชนิด เช่นแกงโฮะ แกงแค นอกจากนั้นยังมีแหนม ไส้อั่ว แคบหมู และผักชนิดต่างๆนะคะ ภาคเหนือนะคะ ส่วนมาก ถ้านักเรียนได้ไปเดินตลาดนัดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้านักเรียนเห็นน้ำพริกหนุ่มที่เขาเอาไว้กินกับแคบหมูนะคะ นั่นแหละค่ะ คืออาหารของคนภาคเหนือนะคะ ต่อไปเรามาดูภาคอีสานกันบ้างนะคะ นักเรียนดูรูปภาพนะ นักเรียนดูรูปภาพคุ้นๆไหมคะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรคะ ส้มตำนะคะ เขาบอกว่าชาวอีสานจะมีข้าวเหนียวนึ่ง อ่า จะมีข้าวเหนียวนึ่งเป็นอาหารหลัก เช่นเดียวกับภาคเหนือ เนื้อสัตว์ที่นำมาปรุงอาหารได้แก่ สัตว์ที่หามาได้เช่นกบ เขียด แย้ แมลงต่างๆนะคะ ที่มาของรสชาติอาหารอีสานเช่นรสเค็มได้จากปลาร้าใช่ไหมคะ รสเผ็ดได้จากพริกสดและพริกแห้ง รสเปรี้ยวได้จากมะกอก ส้มมะขามและมดแดงนะคะ ฝั่งขวามือนี้เป็นอาหารที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยนะคะ เราเรียกเขาว่าส้มตำนั่นเองนะคะ ส้มตำนะ ต่อไปเรามาดูภาคกลางบ้าง คุ้นๆไหมคะ คุ้นๆไหมคะ ในรูปฝั่งขวามือนั่นคือน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดใช่ไหมคะ ภาคกลางเนี่ยเขาบอกว่า มีความหลากหลายทั้งในการปรุงรสชาติและการตกแต่งให้น่ารับประทานสืบเนื่องจากการรับประทานนะคะ การรับประทานเนี่ย เขาได้รับและปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมจากภายนอกนะคะสำหรับอาหารของคนภาคกลางมักมีน้ำพริกและผักจิ้มโดยรับประทานกับข้าวสวยเป็นหลักลักษณะอาหารก็อย่างเช่นน้ำพริกกะปินั่นเองนะคะ ต่อไปภาคใต้ภาคใต้นะคะเขาบอกว่า ภาคใต้โดยทั่วไปเนี่ยมีลักษณะผสมผสานระหว่างอาหารไทยพื้นบ้านกับอาหารอินเดียใต้นะคะเช่นน้ำบูดูนะคะเหมือนในเนื้อเรื่องเราเลยนะคะน้ำบูดูซึ่งได้มาจากการหมักปลาทะเลนะคะสดการหมักปลาทะเลสดผสมกับเม็ดเกลืออาหารพื้นบ้านของภาคใต้เช่นแกงเหลืองแกงไตปลานิยมใส่ขมิ้นปรุงอาหารเพื่อแก้รสคาวเครื่องจิ้มคือน้ำบูดูนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบหกกันบ้างนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะแบบฝึกหัดทักษะภาษา หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบหกโจทย์บอกว่าเครื่องจิ้มอาหารแต่ละภาคมีอะไรบ้างและอาหารอะไรที่เหมาะกับการรับประทานกับเครื่องจิ้มนะคะภาคเหนือภาคเหนือเหมือนเมื่อกี้รับประทานน้ำพริกอะไรคะลูก น้ำพริกอะไรคะน้ำ พริก หนุ่มใช่ไหมคะ น้ำพริกหนุ่ม เครื่องจิ้มอะไรคะเครื่องจิ้มของน้ำพริกหนุ่มคืออะไรเอ่ยคือแคบหมูใช่ไหมคะ แคบหมู อ่าน้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ผักสดทานได้ไหมคะ ได้ต่อไปภาคใต้ เครื่องจิ้มคือน้ำบูดูนะคะจิ้มกับอะไรได้คะในเรื่องยี่หวาบอกว่ารับประทานกับไข่ เจียวนะคะแล้วก็ผักอะไรคะ ผักสดๆนะคะ ต่อไปภาคกลางรับประทานน้ำ พริก กะปินะคะรับประทานกับอะไรคะปลาทู นะคะ ปลาทูทอด ชะอมทอดนะคะ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานรับประทานน้ำปลาร้าใช่ไหมคะน้ำพริก ปลา ร้านะคะ เราใช้อะไรไปจิ้มกับน้ำพริกปลาร้าได้บ้างคะ มีอะไรคะ มีอะไรคะ ผักสดใช่ไหมคะ ผักสด ผักต้ม เป็นต้น ผักดอง นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปและเพิ่มลงในอัลบั้มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ